ท่ามกลางพายุหิมะแห่งหนึ่ง ใต้ชั้นหิมะที่จับตัวกันหนามาก เกิดการสั่นไหว ปรากฏให้เห็นอะไรบางอย่าง มันขยับสลับนิ่งอยู่สักพัก แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา ซึ่งนั่นมันก็คือ แม่หอยนั่นเอง ชัยโย เธอยังไม่ตาย ฮู้ฮู้ <coughs> ว่าแต่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จำได้ว่าครั้งล่าสุดเธอโดนปืนมิติควอนตัมยิงไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นช่างมันก่อนแล้วกัน พอโผล่ขึ้นมาพ้นหิมะ แม่หอยมองสำรวจ และสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าก็คือ หนอนตัวหนึ่งกำลังกระดึบกระดึบบนใบไม้ ว้าว น่ารัก จังเลย เมื่อแม่หอยชินกับความกรุบกรอบ สภาพแวดล้อมแล้ว เธอก็นึกได้ว่าภารกิจของเธอยังไม่เสร็จดี ถึงเธอจะไปช่วยลูกๆของเธอได้แล้ว แต่เธอก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า และถ้าเกิดถูกจับขึ้นมาได้อีกล่ะ คงแย่แน่ๆ แม่หอยกังวลใจเป็นอย่างมาก เธอจึงออกเดินทางทันที เมื่อเธอเดินฝ่าหิมะมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ดูเหมือนจะเดินต่อไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะพายุหิมะแรงขึ้นแรงขึ้น เธอหยุดเดินและเงยหน้ามองดูรอบๆ มีแต่สีขาวโพลนเต็มไปหมด แม่หอยหลงทางแล้ว สวยแล้วสิ ทำยังไงดีเนี่ย แล้วเธอก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา แม่หอยพยายามจ้องมองผ่านพายุหิมะที่หนาขึ้นอย่างไว เห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มค่อยๆชัดขึ้น และสิ่งนั้นมันก็คือ หมีขาวตัวหนึ่ง ทั้งสองจ้องมองกันอยู่สักพัก จนหมีขาวเป็นฝ่ายเอ่ยปากถามก่อนว่าเจ้าคงกำลังหลงทางอยู่สินะ ใช่ แม่หอยตอบ ฉันกำลังตามหาลูกๆของฉัน ไม่ทราบว่าท่านเห็นบ้างไหม ไม่ที่นี่ก็มีแต่ข้ากับเจ้าเท่านั้นแหละ ท่ามกลางพายุหิมะขนาดนี้ ไม่มีคนดีๆที่ไหนออกมาเดินเล่นกันหรอก ท่านว่าข้าเป็นคนไม่ดีเหรอ แม่หอยถาม หมีขาวไม่ตอบ ท่านก็อยู่ข้างนอกเหมือนข้า งั้นท่านก็เป็นคนไม่ดีนะสิ แม่หอยเคืองนิดหน่อย หมีขาวเงียบทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จ้องมองมาที่แม่หอยอย่างไม่ลดละสายตา แล้วจึงเอ่ยขึ้นมาว่า นี่เจ้าคงมีปัญหาบรรทัดฐานเรื่องการเป็นคนดีและคนเลวแน่ๆเลย ฮะ ท่านว่าอะไรนะ แม่หอยงง ก็เจ้าน่ะ กินสัตว์โดยที่ไม่เลือกว่าสัตว์ตัวนั้นดีหรือไม่ดีนะสิ แม่หอยงงหนักมากว่ามันผิดตรงไหนหมีขาวจึงตอบว่าข้าก็ไม่รู้ว่าที่ที่เจ้าจากมามันเป็นแบบไหน แต่ที่นี่เราไม่กินสัตว์ที่ดีกัน แม่หอยเงียบ เจ้ากินปู กินกุ้ง กินเต่า กินหนู และตัวอื่นมามากมาย โดยที่เจ้าไม่รู้สึกผิดเลยหรือ ข้าแค่ทำไปเพื่อความอยู่รอด ก็อาจารย์ของข้าเคยสอนไว้ว่า ไม่กินก็ต้องถูกกิน ขณะที่แม่หอยโวยวายอยู่นั้น เธอก็นึกขึ้นได้ว่าหมีขาวตัวนี้รู้ได้ยังไงว่าเธอไปกินอะไรมาบ้าง แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยถามหมีขาวก็บอกว่าข้าเห็นวิญญาณผู้วายชนที่ติดตามเจ้ามานะ ฮะ วิญญาณเหรอ ใช่ ข้าเห็น ฉันกลัวผี ท่านช่วยฉันหน่อยได้ไหม ก็ได้นะหมีขาวตอบ เจ้าต้องฝึกจิตของเจ้าให้รู้จักควบคุมความหิวและสติเวลาหิว เวลาจะกินใครก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีหมีขาวเงียบคิดอีกครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาอย่างจริงจังว่าถ้าปกติข้าก็คงไม่รับสิทธิ์แต่สำหรับเจ้าแล้วเจ้าอยากลองมาฝึกกับข้าไหมแม่หอยก็พอรู้ตัวอยู่บ้างว่าตอนที่เธอหิวหรือหมดสติรอบๆข้างของเธอก็มักจะย่อยยับถ้าเธอเกิดถูกวิญญาณร้ายครอบงำตอนที่เธออยู่กับลูกๆแล้วเผลอกินลูกตัวเองขึ้นมาล่ะจะทำยังไงแม่หอยจึงรับปากอยู่ฝึกกับหมีขาวก่อนออกเดินทางไปตามหาลูกๆของเธอเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าไวเหมือนกดสคิปแต่อย่ากดข้ามคลิปของเรานะและแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของการฝึกหมีขาวเดินเข้ามาหาแม่หอยที่กำลังทำสมาธิอยู่แล้วบอกกับแม่หอยว่าฉันท้องไม่ใช่ไม่ใช่โว้ยผิดบทแล้วโว้ยหมีขาวบอกกับแม่หอยว่าเขาไม่มีอะไรจะสอนเธอแล้วไสหัวไปได้แล้วนะแม่หอยกล่าวขอบคุณที่ช่วยเหลือพร้อมกับกำลังจะไสหัวออกไปแต่ยังไปไม่ถึงไหนหมีขาวก็กระชากแขนตัวเองออกมายื่นไปทางแม่หอยแล้วพูดกับแม่หอยว่านี่คือของขวัญอำลาและเป็นของขวัญการเดินทางอุ้งตีนหมีขาว รับไปสิ
นั่นมันมือไม่ใช่เหรอ
ไม่นะท่านหมีขาวท่านไม่น่าทำอย่างนี้เลยทำไมท่านต้องทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้ด้วยฉันก็แค่หอยที่หลงทางเดินผ่านมาเท่านั้นแต่ท่านกลับเสียสละอวัยวะที่สำคัญขนาดนี้ให้ข้าแล้วข้าจะทดแทนบุญคุณท่านได้ยังไง แม่หอยซาบซึ้งในการเสียสละครั้งนี้เป็นอย่างมากหมีขาวมองหน้าแม่หอยแบบงงๆและตอบอย่างใจเย็นว่าไม่เป็นไรข้างอกแขนข้าใหม่ได้น่ะแต่มันใช้เวลาหน่อย อ้าวงอกได้แล้วก็ไม่บอกปล่อยให้ซึ้งอยู่ตั้งนานข้าทิ้งเลยแล้วกัน และแล้ววิญญาณร้ายทั้งหลายก็สิงแม่หอยทันทีไม่น่าจะใช่วิญญาณร้ายวิญญาณคนแต่งมากกว่า
ใช่
พอแม่หอยถูกสิงก็พุ่งใส่หมีขาวอย่างบ้าคลั่ง
แฮ่นี่แม่หอยหรือปอบเนี่ย
งับขีแหมนแขนหมีอีกข้างหนึ่งกระชากออกมางับขีหมาขาหมีข้างขวากระชากออกมางับขีหมาขาหมีข้างซ้ายกระชากออกมางับหัวหมี กระชากออกมาหมีขาวตาย ไหม ไม่ตายดิมันงอกได้ แล้วแม่หอยก็สลบไปเช้าวันรุ่งขึ้นมันเป็นวันที่พายุหิมะสงบลงแล้วเหลือแต่ชั้นหิมะหนาๆปกคลุมไปทั่วพื้นที่แม่หอยตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือรีบหันไปหาหมีขาวปรากฏว่าหมีขาวกำลังนั่งกินพิซซ่า อย่างอร็ดอร่อยทำไมมันต้องมานั่งกินด้วยล่ะ อ๋อ มันคงจะกินเพื่อเพิ่มโปรตีนในร่างกายให้อวัยวะต่างๆงอกได้ไวขึ้นแน่ๆเลย
ว่าแต่ไปเอาพิซซ่า มาจากไหนอะ
แล้วแม่หอยก็ร่ำลาหมีขาวออกเดินทางเพื่อกลับไปหาลูกๆของเธอ ระหว่างที่เธอเดินอยู่นั้น เธอก็เจอรอยเท้ามหึมาอยู่บนหิมะ มันเป็นรอยเท้าที่ใหญ่กว่าตัวเธอ3 เท่า สัตว์ที่มีรอยเท้าใหญ่ขนาดนี้ แสดงว่าตัวมันต้องใหญ่มากๆแน่ๆเลย แม่หอยคิด พร้อมกับน้ำลายไหล จะกินอีกแล้วเหรอ เพิ่งกินไปเองนะ แล้วลูกๆอะไว้ก่อนเหรอ โอเค แม่หอยจึงเปลี่ยนเส้นทางตามรอยเท้านั้นไปทันที เธอเดินไปสักพักจนไม่ใช่สักพักแล้ว แม่หอยเดินทางข้ามวันข้ามคืน คืนแล้วคืนเล่า จนเธอใกล้จะหมดแรง แต่แล้วทันใดนั้น เธอก็เจอ ป้ายหนึ่ง เหมือนจะเป็นภาษาของมนุษย์ เขียนด้วยตัวอักษรสีแดง อาจจะหมายความว่า ยินดีต้อนรับ ก็เป็นได้ แม่หอยคิดรอยเท้านั้นสิ้นสุดลงตรงนี้ ถัดจากป้ายไป เธอเจอหลุมใหญ่มากอยู่หลุมหนึ่ง เป็นหลุมที่ดูแปลกประหลาด และดูท่าจะลึกลึก ด้วยความที่แม่หอยหิวมาก เอ้ย คิดถึงลูกๆของเธอมาก เธอจึงกระโดดลงหลุมนั้นไปทันที แม่หอยร่วงลงมาสักพัก ร่วงแล้วร่วงอีก ร่วงยังไงก็ยังไม่ถึง สงสัยหลุมนี้โคตรจะลึก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะกรอไปข้างหน้านิดนึง และแล้วแม่หอยก็มาถึงก้นหลุม พบเจอกับซากกระดูกเต็มไปหมด หรือว่าที่นี่มันคือรังของปีศาจกันแน่ แม่หอยรู้สึกกลัว แต่มันเทียบกันไม่ติดกับความน่ากลัวที่จะต้องจากกับลูกๆของเธอ เธอมองไปรอบๆภายในถ้ำน้ำลายเอ้ย น้ำตาเธอหยดออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันคิดถึงลูกๆของฉันจังเลย เมื่อไหร่ฉันจะได้เจอลูกๆของฉันอีกสักที เมื่อไหร่เราจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันสักทีนะ แม่หอยรำพึงสะอื้นสักพักเธอจึงเงยหน้าขึ้นมา แต่แล้วทันใดนั้น เธอก็เจอไก่ไดโนเสาร์ยักษ์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของรอยเท้านั้นนั่นเองชโย แม่หอยเจอแล้ว ไม่ได้เจอลูกๆนะ เจอของกิน
แล้วเราจะต้องดีใจด้วยไหมเนี่ย
แม่หอยพุ่งเข้าไปหาไก่ตัวนั้นทันที เรียกว่าไก่ได้ไหม มันเหมือนไก่ถึงแม้มันจะมีสปีชีส์ไดโนเสาร์แต่มันก็ยังดูเหมือนไก่อยู่ดี
ไม่ได้สิ ต้องเรียกให้เต็มชื่อ เดี๋ยวเจ้าของบทเขาจะบ่นเอา
เฮ้ย โอเค เมื่อไก่ไดโนเสาร์เห็นแม่หอยพุ่งเข้ามา ดูท่าทางไม่น่าจะมาดี ไก่ไดโนเสาร์จึงงัดขาเตะเสยปลายคางแม่หอย แม่หอยเบี่ยงตัวหลบกลางอากาศได้อย่างเฉียวเฉียด
ฉิวเฉียดต่างหาก
แต่ไก่ไดโนเสาร์ไม่รอช้าใช้ขาอีกข้างหนึ่งฟาดใส่แม่หอยอีกที ขณะอยู่กลางอากาศทำได้ยังไงเนี่ย แม่หอยโดนขาไก่ไดโนเสาร์เตะเข้าใส่เต็มๆพุ่งกระเด็นไปชนผนังอย่างแรง เกิดรอยปริที่เปลือกแม่หอยทันที โหท่าทางไก่ไดโนเสาร์ตัวนี้น่าจะมีแรงมหาศาลมากๆเลย เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำอะไรแม่หอยเป็นอะไรได้เลย แม่หอยไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมารวบรวมพลังทั้งหมดที่มี อ้าปากพุ่งเข้าใส่ไก่ไดโนเสาร์อีกรอบหนึ่งด้วยความไวเสียงเท่ากับเครื่องบินเจ็ต โดนแน่ๆคราวนี้แม่หอยมั่นใจ แต่เมื่อใกล้จะโดนไก่ไดโนเสาร์ก็ใช้ความไวแสงซึ่งเหนือกว่าความไวเสียงหลบแม่หอยอย่างง่ายดายและม้วนตัวกลางอากาศอีกรอบหนึ่งเตะเฉียงลงใส่หัวแม่หอยอย่างแรงตุ้มโลกถึงกับสั่นไหวเกิดสึนามิทั่วทุกท้องทะเลและดินถล่มจากเนินสูงทั่วโลกบ้านเรือนถล่มทลายและหลายชีวิตต้องสังเวยในการเตะครั้งนี้เปลือกแม่หอยปริแตกยิ่งกว่าเดิมเธอลุกแทบไม่ขึ้นแล้วนี่หรือคือจุดจบของแม่หอยในโลกที่ยึดถือว่าไม่กินก็ถูกกินหลังจากนั้นไก่ไดโนเสาร์จึงเดินเข้ามาหาแม่หอยยกขาข้างหนึ่งขึ้นฟ้าเตรียมฟาดลงมาใส่แม่หอยอัดพลังใส่ขาข้างนั้นอย่างหนักหน่วงจนคนดูรู้สึกได้ถึงความกดดันมหาศาลนี้แม่หอยไม่รอดแน่พอถึงเวลาไดโนไก่ก็ฟาดขาลงมาอย่างรุนแรงแม่หอยหลับตาปีตามอยู่ไหนเธอคิดว่านี่แหละจุดจบของชีวิตเธอเธอคิดถึงลูกๆของเธอและก็ขอโทษลูกๆของเธอที่ไม่สามารถอยู่กับลูกๆของเธอได้จนลูกของเธอโตมีครอบครัวลูกๆของเธอมีลูกๆของเธออีกและแก่ตายถ้าชาติหน้ามีจริงเธอก็ขอให้ลูกๆกลับมาเกิดเป็นลูกของเธออีกครั้งชีวิตของเธอมาได้ถึงแค่นี้ก็ดีแล้วเอาละฉันพร้อมตายแล้วแม่หอยรำพึงในใจคนเดียวแต่แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเอ้าทำไมล่ะแม่หอยมองไปที่ไก่ไดโนปรากฏว่าไดโนไก่หัวขาดแล้วร่างของไก่ไดโนก็ร่วงลงมาข้างหน้าเผยให้เห็นนั่นใครน่ะที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่นมันเจ้าชายหนูไม่ใช่เหรอเอ๊ะแต่ดูสภาพแปลกๆนะ